การทอผ้าเป็นภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับคนไทยมาแสนนาน ผ้าทอหนึ่งผืนมีเรื่องราวมากมายและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ภายใน และในชุมชนรางบัว จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ก็มีเรื่องราวของผ้าทอซ่อนอยู่ ชาวไทยยวนอพยพมาจากเมืองโยนกเชียงแสน มายังจังหวัดราชบุรี เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ชาวไทยยวนส่วนหนึ่งได้มาตั้งหมู่บ้านใกล้กับแหล่งน้ำที่มีดอกบัวขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงเรียกชื่อหมู่บ้านนี้ว่า บ้านรางบัว ชาวไทยยวนมีภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อักษรของชาวไทยยวนมีใช้มาเป็นเวลานานแล้ว เมื่อได้อพยพมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ก็ได้นำเอาอักษรเหล่านั้นมาใช้ด้วย ใช้เขียนลงในสมุดข่อยหรือจารบนใบลาน ชาวไทยยวนเรียกอักษรนี้ว่า หนังสือยวน
พอมาอยู่รางบัวเนี่ย วิถีชีวิตของชาวไทยยวนเนี่ยก็ยังดำรงความเป็นถิ่นเดิมนะคะ สิ่งที่ติดตัวมาเลยอ่ะก็คือภาษาพูดกับการทอผ้า ปัจจุบันยังมีพูดอยู่ค่ะ เขาเรียกว่าคำเมืองเป็นภาษาพื้นถิ่น ซึ่งสืบต่อมาถึงลูกหลาน อย่างตัวเราเนี่ยนะคะ เขาก็บอกของค้อย อย่างถ้าเหนือก็จะของเฮา อย่างคำว่ารักก็ฮักเหมือนกัน ภาษาก็จะคล้ายๆอีสาน คล้ายๆเหนือ แต่จะกระด้างกว่านิดๆ
ก็ทำนากันมาตั้งแต่แรกเกิด แล้วทีนี้พอตอนทำนามันได้ข้าวมันก็ถูกราคาถูกมาก พอมาได้ทอผ้าก็มีอาชีพดีขึ้น เขาก็เปลี่ยนอาชีพเป็นทอผ้ากัน ที่ทำนาเราก็ทำไป แล้วก็พอหมดจากนาแล้วเราก็มาทอผ้า ทำอาชีพเสริมมาเรื่อยๆ
คนไทยยวนนับถือพระพุทธศาสนา กิจกรรมในชีวิตประจำวันก็เลยเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น ตอนเช้าก็ตักบาตรทำบุญ วันพระหรือประเพณีต่างๆ ก็เข้าวัดทำบุญ และพวกเขาก็นิยมใส่ชุดผ้าทอเวลาที่มีงานต่างๆ
ตอนนั้นก็เขาทอทอใส่กันเองผ้าลายแบบนี้แต่มันไม่ไม่ใช่มันไม่มีลายไงมันดำแล้วก็เป็นผู้ชายก็ใส่ผ้าเป็นผ้าสโลง
ใส่ส่วนมากอยู่บ้านนะป้าใส่คอกระเช้าเนี่ยวัฒนธรรมก็ใส่ผ้าถุงมาวัดก็ใส่เงี้ย ถ้าออกงานใหญ่ๆหรูๆแล้วก็ใส่จกใหญ่เลยจะสวยมากเนาะ
มันจะมีที่ใส่อยู่กับบ้าน แล้วก็มีย่าม ย่ามจก ก็เอาไว้ใส่พวกหมากพลู ยาดม ยาลม ยาหม่องอะไรเนี่ยนะคะ เอาผ้าจกเราแบ่งเป็นสามตระกูล แบ่งตามลักษณะของลวดลายนะคะ หนึ่งก็คือตระกูลของครูบัว สองตระกูลดอนแร่ สามก็คือหนองโพบังกะโด ของรางบัวเนี่ยจะอยู่ในตระกูลดอนแร่
ผ้าจกตระกูลดอนแร่ หรือชุมชนดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี จะมีลวดลายบนผืนผ้าที่เป็นอัตลักษณ์เดียวกัน คือทอลายกาบดอกแก้วเป็นลายหลัก ช่างทอในชุมชนรางบัวหลายคน ถนัดและทอลายกาบดอกแก้วเป็นลายหลักเพียงลายเดียว
แต่ว่าถ้าเป็นผ้าจกที่จกทั้งตัวหรือว่าจกเฉพาะเชิงหรือว่าจกสลับยกมุกอะไรเงี้ยจะใช้ออกงาน แต่ว่าลายที่เราทำกันดั้งเดิมเลยก็คือกาบดอกแก้วนะคะ
อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน ช่างทอหลายคนสามารถทอผ้าลายอื่นๆ ที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทยยวนได้ เช่น ลายดอกเสีย ลายโกงเก้ง ลายหน้าหมอน รวมทั้งลายจากท้องถิ่นอื่น เช่น ลายหงส์ และลายหงส์ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีลายที่มีการพัฒนาขึ้นใหม่
และเดิมนั้น คนที่มีลูกสาวจะต้องฝึกลูกสาวให้ทอผ้าเพื่อเอาไว้ใช้แล้วก็นุ่งเวลาแต่งงาน ถือว่าใครที่ทำได้คือเป็นกุลสตรีเป็นแม่บ้าน คือจะต้องทอผ้าได้
จะเห็นได้ว่า นอกจากประวัติความเป็นมาอันยาวนานของชุมชนรางบัว สิ่งที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ ผ้าทอของชาวบ้านนั่นเอง ผ้าทอเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งไปกับชุมชนรางบัว และจะยังคงอยู่กับชุมชนรางบัวตลอดไป เรื่องราวการถักทอผืนผ้าของชุมชนวัดรางบัวยังไม่จบ แล้วพบกันในตอนต่อไป
เอกลักษณ์ไทยยวนเราเนี่ยทอผ้านี่เราทอกันแน่นนะ